สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์ทัศน์อยู่เย็นจากภาควิชาวิสัญญีวิทยาครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงการเตรียมสภาพร่างกายก่อนผ่าตัด หรือ Prehabilitation ครับ ประโยชน์ของการเตรียมสภาพร่างกายก่อนผ่าตัดได้แก่ หนึ่ง ช่วยเสริมสร้างร่างกายให้ดีขึ้นก่อนการผ่าตัด สอง ช่วยให้ร่างกายพร้อมที่จะเผชิญกับความเครียด สาม ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหลังการผ่าตัด และที่สำคัญ สี่ ลดภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดได้ครับ การเตรียมสภาพร่างกายก่อนผ่าตัด จะมุ่งเน้นการฟื้นฟูสมรรถภาพ สาม ด้าน ได้แก่ ด้านโภชนาการ ด้านจิตใจ และด้านร่างกายครับ ทางด้านโภชนาการจะมีการให้คำแนะนำทางโภชนาการ เพื่อให้ได้รับประทานอาหารที่เหมาะสม เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนการผ่าตัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งปริมาณโปรตีนที่ต้องเพียงพอ โดยแนะนำให้ผู้หญิงรับประทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ ปลาและไข่ในปริมาณ สิบสาม ช้อนโต๊ะต่อวัน ขณะที่ผู้ชายแนะนำให้รับประทาน สิบหก ช้อนโต๊ะต่อวันครับ ทางด้านจิตใจมีวิธีการบำบัดทางจิตใจก่อนผ่าตัดได้หลายวิธี เช่น เทคนิคการผ่อนคลายกล้ามเนื้อเพื่อลดความตึงเครียด การให้ความรู้ก่อนการผ่าตัดเพื่อลดความวิตกกังวล และการใช้ดนตรีบำบัด ทางด้านร่างกายสามารถทำได้โดยให้โปรแกรมการฝึกออกกำลังกาย รวมทั้งการฝึกหายใจทั้งในช่วงก่อนและหลังการผ่าตัดครับ สำหรับวิดีโอนี้เราจะให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายเนื่องจากเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการรักษาโดยรวม และเราสามารถเตรียมความพร้อมของผู้ป่วย เพื่อให้ปรับเปลี่ยนและฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้นได้ก่อนการผ่าตัดนอกจากนี้หากสภาวะโดยรวมของผู้ป่วยดีขึ้น ยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อภาวะที่ผู้ป่วยมีการรับรู้ ความเข้าใจ และความจำลดลงหลังการผ่าตัด Post Operative Cognitive Dysfunction หรือ พี โอ ซี ดี ได้ด้วยนะครับ การออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพก่อนการผ่าตัด ประกอบด้วย หนึ่ง การออกกำลังกายแบบแอโรบิก สอง การออกกำลังกายเพื่อฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และ สาม การฝึกหายใจรวมทั้งการฝึกไอด้วยครับ